สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกแล้วในรายการไรวะนะครับ วันนี้เราเอาสเก็ตบอร์ดที่เรามีมานั่งเทียบให้เพื่อนๆดูกันแล้วกัน EP เนี้ยอยากให้ติดตามท้ายคลิปเดี๋ยวเรามีกติกาให้ วันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีของเราสั่งสเก็ตบอร์ด complete กี่รางวัลว่า2รางวัลดีกว่าแจก2รางวัลไปเลยดีกว่าไอ้2แผ่นเนี้ยที่จะแจกไปเนี่ยกติกาเราคืออะไร วิธีการเล่นคืออะไร เชี่ยเห็นของแล้วคันตาว่ะบอสกูเดินออกไปข้างนอกยังวะ ได้ยินเสียงสวรรค์ไหม เสียงสวรรค์กูมาแล้ว รายการกูแต่ไม่ใช่เงินกูกูชอบ <laughs> เดี๋ยวเราแจก truck Waterbone 2อัน ฉะนั้นอ่ะดูปุ๊บไลค์แชร์ไปก่อนได้รางวัลแล้วผมให้อีกก็ได้นะไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เงินผมฉะนั้นเดี๋ยวผมติต่างให้แล้วเดี๋ยวแทรกเข้าไปให้ว่า2อันเนี้ยผมจะแจกยังไง